บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน ของทัดเปรียญ การอ่านทำนองเสนาะ แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนัง ร้องเรียกเมียวเมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย บทอาขยาน ชั้นประถมศึกษา เด็กน้อย การอ่านทำนองเสนาะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย บทอาขยานชั้นประถมศึกษา ฝนตกแดดออก ของฐปณีย์นาครทรรพ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจร พายพัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ บทอาขยาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กาดำ ของนายแก้ว การอ่านทำนองเสนาะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เยื่อเพื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนาง การเพื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย